สวัสดีพันธมิตรนินจาจากทุกหมู่บ้านด้วยนะครับ ผมมาอย่างสันติกรุณาทิ้งอาวุธลงก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยขอถอดเสื้อคลุมออกก่อนนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับ ว่าสิ่งที่หัวง่ายแสนง่าย เช่นจดสูตรจดโจทย์แก้โจทย์นะครับ แต่เรากลับทำมันแทบไม่ได้เลย แต่สิ่งที่หัวยากครับ เช่นเสื้อคลุมตัวนี้ครับ มาจากองค์กรใดเรื่องอะไรนะครับ ถ้าผมถามคำถามแบบนี้ครับ คงตอบกันได้ 100% แน่ๆเลยครับ รู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนที่จะไปกันผมขอถามคำถามสัก2ข้อครับ ข้อแรกนะครับ กี่คนในที่นี้ครับที่ได้สอบตั้งใจเรียนแต่สอบไม่ได้ได้เกรดไม่ดีบ้างครับ และกี่คนในที่นี้ครับ ที่เบื่อการอ่านหนังสือบ้างครับ ผมเองนะครับ ก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เบื่อการอ่านหนังสือมากๆหรือมากที่สุดเลยนะครับ และก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมเด็กชายการนิศักดิ์ศรีวัฒนา ชื่อหลิวนะครับ มาจากทีม G2G ครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่พยายามที่แบบอยากให้เรียนแบบสนุกที่สุดนะครับ เพื่อนๆครับจำที่ผมสัญญาไว้ตอนแรกได้ไหมครับ ว่าทำไมเราถึงจำในสิ่งที่ครูสอนได้ยากกว่าการเล่นเกมครับ เพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยมันสนุกกว่าการเรียนหลายร้อยหลายพันเท่าเลยนะครับ สิ่งนี้ครับผมพูดตามหลักจิตวิทยาและสิ่งที่ผมเจอกับผมเองนะครับ ผมจึงมีตัวแก้ไขครับ คือ G2G หรือ Game to Guide นะครับ มันก็คือหนังสือที่เป็นเกมนะครับผม และนี่คือตัวอย่างของ G2G หรือ Game to Guide นะครับ ผมได้ ปกตินะครับ34คูณ11 ปกตินะครับ ต้องตั้งโจทย์แบบโอ้แนวตั้งมันยากมันยาวมากเลยครับ G2G เนี่ยจะช่วยสอนให้มันง่ายขึ้นครับ นี่คือตัวอย่างนะครับด่านแรกเขาบอกว่าแยกหลักหน่วยและหลักสิบออกจากกัน ในที่นี้คือ3 14คือ3กับ4นะครับ ถ้าเราฟันตัวที่ถูกต้องเนี่ยไปด่านต่อไปได้เลยครับ และนี่คือด่านที่2นะครับเขาบอกว่าผลบวกของเลขโดดจากที่1นะครับคือ3บวก4เท่ากับ7ให้เราฟันตัวที่เป็นเลข7นะครับแล้วเราสามารถไปด่านต่อไปได้ครับและนี่คือด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะได้คำตอบแล้ว ขยับหลัก10เป็นหลักร้อยและหลักหน่วยคงเดิมและแทรกผลบวกของด่านที่2ไว้ตรงกลาง หมายความว่า3ที่เป็น30กลายเป็น300 7กลายเป็น74คงเดิมไปเลยง่ายๆนะครับได้เป็น374เห็นไหมครับได้คำตอบแล้วครับ ง่ายไหมครับ ถ้าเราฟังตัวนี้นะครับ โอ้ผ่านเลยครับโอ้สบายใจละ G2G นะครับถูกออกแบบเพื่อแก้ปัญหาเรื่องเบื่อในการเรียนเบื่อในการอ่านหนังสือนะครับทำเพื่อเด็กม.1 ถึงม.6 นะครับ คนเก็บ G2G นะครับขายความสนุกของการอ่านหนังสือ และคนที่ลงทุนนะครับ คือคุณพ่อคุณแม่รวมถึงคณะกรรมการที่มีลูกนะครับอุดหนุนผมได้นะครับขอเงินเยอะๆหน่อยนะครับ แล้ว G2G เนี่ยเป้าหมายของ G2G คืออะไร G2G นะครับเป้าหมายมียอดดาวน์โหลด100 คนในเดือนแรกนะครับ แค่นี้น้อยเองนะครับ แต่เราจะเพิ่มไป100 คนในเดือนต่อไปนะครับ ที่สำคัญผมได้เงินจากอะไรล่ะ ผมได้เงินจาก ยอดสรุปพรีเมียมนะครับพรีเมียมคือถ้าเราซื้อเนี่ยเราจะเล่นด่านต่อไปได้นะครับ เพราะเราเปิดให้เล่นเพียงแค่10 ด่านนะครับ และ ได้ skin สวยๆแบบโอ้โหน่ารักน่ารักหมดเลยนะครับ ถ้าจะทำให้สำเร็จผมต้องมีทีมทั้งหมด3ทีมนะครับ ทีมแรกทีมการตลาดนะครับ โฆษณาและเกมและหากลยุทธ์ใหม่ๆเพื่อให้มีกำไรมากขึ้น ทีมค้นหาข้อมูล ค้นหารวบรวมข้อสอบจากโรงเรียนต่างๆ ทีมโปรแกรมป้อนข้อสอบที่รวบรวมมาจากในเกมและแบบพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก่อนจะจบกันนะครับ ผมอยากให้พวกท่านดูสิ่งนี้ครับ นี่คือภาพการเรียนเมื่อ 100 ปีก่อนครับ นี่คือภาพการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมาครับ และนี่คือภาพการเรียนที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องการครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่คือจากทีม G2G ขอบคุณและสวัสดีครับ
เย้ หันมือรัวๆให้พี่หลิวค่ะ โอ้โห สุดยอดสนุกสนานมากและเพื่อความปลอดภัยนะคะ ในการชมของทุกท่านครูนัทก็ขอ อาศัยไว้ดีกว่าใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ดีกว่าเพื่อความชมเนาะเพื่อหน้าเพลิดเพลินนะพี่หลิวครูนัทขอใส่ไว้ก่อนนะ พี่หลิวจ๋าน่ารักมากเลยเดี๋ยวพี่หลิวพร้อมฟังคอมเมนต์จากกรรมการยังครับ
ครับ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะคะนั้นเรียนเชิญดร.สันค่ะ
แป๊บนึงครับขอติดปากกาไว้จดก่อนนะครับ
อ๋อครับผม ได้ ครับก็ยังไงเดี๋ยวตรงนี้นะครับกรรมการก็จะมีคอมเมนต์ไปให้เพิ่มเติมด้วยนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยโอ้โหชอบมากเลยของน้องหลิวนะครับก็คือนี่คือรูปแบบการเรียนที่แบบผมอยากเห็นมากๆเลยอะในยุคปัจจุบันและในอนาคต นะครับนะก็คือเราเอาทฤษฎีตัวหนึ่งที่เอาเข้ามาใช้เนี่ยเราเรียกว่า gamification นะครับทำยังไงให้การเรียนเนี่ยมันเป็นรูปแบบเกม นะครับโดยพื้นฐานในทฤษฎีครับอย่างแรกทำให้น่าสนใจให้ดึงดูดให้อยากเข้าไปเล่น ซึ่งวันนี้ผมว่าน้องหลิวตีโจทย์แตกแล้วดูแล้วเฮ้ยน่าเล่นจังเลยอะนะครับเป็นการ์ตูนวิ่งไปตีกันนะครับผมว่ามันน่าสนใจมากนะครับผมอย่างที่สองนะครับที่อยากให้ลงไปดูเพิ่มก็คือทำยังไงให้เขากลับเข้ามาซ้ำๆนะเหมือนลองนึกภาพเราเล่นเกมอะทำไมเราถึงอยากกลับเข้ามาเล่นทุกวันทุกวัน นะเช่นทำไมเราต้องมาฟาร์มทำไมเราต้องมาเก็บ quest เราได้เอา item อะไรเพิ่มทุกวันได้อะไรฟรีทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคือจะทำให้คนเนี่ยกลับมาอยู่ตลอดเวลา นะครับผมนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือทำยังไงให้คนจะแบบ เขาเรียกว่า conversion มายอมจ่ายเงินให้ได้ นะครับยอมจ่ายเงินแบบให้กับแอปตัวเนี้ยเพื่อที่แบบมาเรียนไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับผมซึ่งถ้าผมดูแบบเผินๆเนี่ยก็อาจจะเล่น10ด่านพอละสนุกเลิกเล่น นะต้องเสียเงินเหรอไม่เอาดีกว่านะครับทำยังไงก็ได้ให้แบบโอ้โหมันเย้ายวนมันดึงดูดนะครับก็อาจจะเล่นฟรีแต่ว่าระหว่างทางซื้อ item ได้ นะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็อาจจะไปผสมผสานเรื่อง gamification แล้วก็เอาพวกเกมต่างๆมานะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับอันนึง ผมเมื่อก่อนก็เป็นเด็กเนิร์ด <laughs> เวลาเราไปเรียนพิเศษหรือเวลาเราไปซื้อหนังสืออะไรมาเนี่ยเรารู้อะว่าเราทำผิด แต่เราไม่รู้ว่าเราผิดยังไง เขามีเฉลยนะแต่ว่าแบบเอาแล้วสิ่งที่เราทำอะมันผิดแบบไหน นะมันไม่มีใครเคยที่ทำออกมาเฉลยนะครับถ้ามีแอปพลิเคชันที่สามารถเฉลยได้ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงผิดแบบนี้นะผมว่าโอ้โหแอปนี้จะเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าน้องหลิวไม่ได้เฉลยว่าน้องหลิวนี่คือซาสึเกะจากแสงอุษาหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเค ไม่มั่นใจว่าชุดนั้นคือของแสงอุษาหรือเปล่าถ้าผมไม่พลาดนะ
แสงอุตสาครับแสงอุตสา
ใช่ไหมเราชอบ character ไหนที่สุดครับ
ผมชอบของอิทาจิครับเป็นพี่ชายที่แสนดี
อิตาจิ เอา <laughs> เยี่ยมเลยครับก็ขอให้แอปประสบความสำเร็จนะครับรอดูนะครับการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาของไทยและของโลกเลยครับ
โอเคขอบคุณนะคะก็สิ่งที่ครูอยากเพิ่มนะครูชอบมากเลยอ่ะเพราะว่าครูเป็นคนหนึ่งที่อยากเรียนแบบเนี้ย เออทำไมเล่นเกมต้องผิดด้วยอ่ะเล่นเกมมันควรจะมีประโยชน์เนาะจริงๆการเล่นเกมมีประโยชน์จริงไหม
ครับ
เออแต่ว่าถ้าจะมีประโยชน์มากเราต้องบอกผู้ใหญ่ให้เขาเข้าใจด้วยว่าเกมเนี้ยมันมีประโยชน์มันไม่ใช่แค่เล่นเฉยๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผู้ใหญ่มีอิทธิพลในการที่จะแบบเอ๊ะให้เด็กเล่นหรือไม่เล่นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าครูจะเสริมนะเสริมให้เราอะทำสรุป ว่าวันนี้หลังจากเล่นจบเด็กได้เรียนรู้อะไรบ้างเด็กที่เล่นเกมได้เรียนรู้อะไรบ้างวันนี้ได้เรียนรู้เรื่องคำนวณเรื่องสูตรเรื่องการคูณไปแล้ววันนี้ได้เรียนรู้เรื่องโจทย์เมทริกอะไรก็แล้วแต่ที่วันนี้เด็กเล่นเกมไปอ่ะแล้วสรุปค่ะพอเวลาเด็กเล่นเสร็จใช่ป่ะเราเอาสรุปอ่ะให้พ่อแม่ดูว่าเนี่ยไม่ได้เสียประโยชน์เลยนะวันนี้เรียนรู้ตั้งแบบ10เรื่องเนี้ยโอ้โหพ่อแม่ให้เล่นต่อเลยใช่ไหมคะแล้วแทบจะรีบจ่ายเงินให้ลูกแบบอ่ะเรียนต่อไปเลยลูกเพราะว่ายิ่งเล่นก็ยิ่งฉลาดขึ้นอย่างนี้อันนี้ครูว่าตอบโจทย์มากเด็กก็ได้เล่นนะคะผู้ปกครองก็รู้สึกมีความสุขไม่เครียดที่เด็กเล่นเกมด้วยนะอย่าลืมเพิ่มฟีเจอร์นี้นะโอเคไหมนะคะเชิญอาจารย์บีเลยค่ะ
เยี่ยมมากๆนะครับ สิ่งที่อาจจะเพิ่มเติมมี2ส่วนเนาะส่วนของถ้าเป็นภาษา IT ก็จะเป็น UX กับ UI เนาะ User Experience กับ User Interface นะครับสองสิ่งนี้เราต้องไปทำความเข้าใจเยอะๆเลย และข้อเสนอไม่ใช่ข้อเสนอคำแนะนำก็คือ เราไม่ลุยงานคนเดียวนะครับ เหมือนมาจากหมู่บ้านไหนก็ตามเนาะจะเป็นโฮคาเงะได้เราก็ต้องมีพวกใช่ปะเราไปลุยคนเดียวไม่ได้ เกมนี้หลิวไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวนะครับ ไปหาคนที่เก่งกว่า ไปหาคนที่เขาเชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องแต่หลิวต้องรู้ให้ได้ว่าอยากได้เรื่องไหน อยากได้เกมเป็นแนวไหนนะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งเลยไปฝึกไปหาคนที่เขาทำได้แล้วเราจะได้รู้ว่าเส้นทางการเติบโตมันน่าจะเป็นยังไง ส่วนที่สองครับ สิ่งที่จะช่วยให้ผู้ใหญ่สามารถเข้าใจได้หลิวต้องบอกได้ด้วยว่าเล่นเกมนี้จบแล้วเขาได้อะไร นะครับเหมือนที่เป็นประโยคคล้ายๆกับว่าเมื่อนักเรียนเรียนวิชานี้จบแล้วนักเรียนจะได้ข้อ1ข้อ2ข้อ3ซึ่งพอเราได้ยินแบบนี้เมื่อนักเรียนเล่นเกมนี้จบแล้วนักเรียนจะได้การบวกเลข3หลัก ถ้าหลิวพูดแบบนี้ได้คิดว่าโอกาสซื้อเกมจะมีขึ้นไหม
มีขึ้นครับ
มีขึ้นเนาะแล้วเพื่อนๆก็อาจจะมาชวนกันเล่นนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งของหลิวก็คือเอาเกมพวกนี้ออกมาในรูปแบบที่เขาเรียกว่า Pilot หรือ Demo นะครับเริ่มตั้งแต่กระดาษก่อนเริ่มตั้งแต่เกมที่มันง่ายๆไม่ต้องสวยงามไม่ต้องซับซ้อนแล้วชวนเพื่อนเล่น แล้วดูเลยว่ามันเกิดแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า นะครับเพื่อที่จะได้ทดสอบไปนะครับและที่สุดเลยสุดท้ายสำหรับหลิวนะครับ เลือกหนึ่งวิชาที่อยากทำที่สุดตอนนี้แล้วลุยไปกับมันให้นานที่สุดเท่าที่จะไปได้ก่อน อย่าเพิ่งวอกแวกนะเพราะว่าพอเราทำได้เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆเอ๊ะเธอทำคณิตศาสตร์ให้ได้ไหมเธอทำภาษาไทยดีกว่าเธอทำภาษาอังกฤษดีกว่าถ้าหลิวเปลี่ยนวิชาบ่อยๆหลิวจะเป็นไงครับ
งงครับ
<laughs> นะครับดังนั้นนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเราชัดเจนกับตัวเองแล้วก็หาเพื่อนนะครับคำว่า gamification เป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับยุคนี้แล้วก็ดีสำหรับทุกๆรุ่นเลยว่าในช่วงเวลาในช่วงวัยไหนที่จะสามารถนำตรงนี้ไปใช้ได้นะครับอ่ะส่งต่อให้กับพี่หวานเลยครับผม
ชื่นชมน้องหลิวมากเลยครับ สิ่งที่หนูคิดเนี่ย เชื่อเลยว่าเด็กทั้งโลกต้องการแน่นอน แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเจริญเติบโตไปได้นะครับ ฝากไว้นิดนึงครับว่าถ้าอยากให้เติบโตได้ไวแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยอยากให้ลูกได้ใช้ยอมลงทุนให้เนี่ยนะครับ สิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองอยากได้ก็คือ คนที่ช่วยคิดหลักสูตรครับหลิว ไอเดียดีละ ตอนนี้ไอเดียดีแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามีคุณครูครับที่มีความรู้เรื่องนั้นอย่างเช่นน้องหลิว ถ้าอย่างที่อาจารย์บีถามครับน้องหลิวเลือกวิชาอะไรก่อนครับที่อยากทำ
ก็คณิตก่อนครับเพราะน่าจะเป็นวิชาที่แบบมีสูตรเยอะที่สุดแล้วครับ
คณิตก่อนใช่ไหม โอเค ถ้าใช้วิชาคณิตก่อนนะครับน้องหลิวไปน้องหลิวต้องมี partner ก็คือคนที่ทำด้วยกันหรือเป็นคู่เป็นเพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกัน เป็น partner กันนะครับที่เป็นครูคณิตศาสตร์ครับ เพราะว่า น้องหลิวได้เรื่องเกมหลิวอาจจะช่วยออกแบบตรงเกมได้แต่เกมนั้นอาจจะได้ความรู้จริงคุณครูต้องช่วยออกแบบเรื่องของเส้นทางการเรียนรู้ อย่างเช่นเกมมันก็จะมียากง่ายไปถึงยากใช่ไหมครับ
ครับ
โจทย์แบบไหนที่ง่ายให้ครูช่วยดูแล้วถ้าเกิดว่าเกมนั้นนะครับได้รับการออกแบบเส้นทางการเรียนรู้โดยครูวิชานั้นๆโดยตรง แล้วก็มีชื่อครูเป็น partner ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองที่แบบทุ่มสุดตัวเลย แปลว่ามันได้มาตรฐานแล้วไม่ใช่เด็กคิดกันเอง ไม่ใช่เล่นสนุกอย่างเดียวนึกออกไหมคะ
ครับ
อ่ะอันนี้แหละจะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองยอมจ่ายสตางค์ให้กับลูกได้เรียน แล้วก็ลูกก็ได้สนุกด้วย ฝากไว้แบบนี้นะครับ เยี่ยมเลย
เย้
ตบมือ
รหัสมือรัวๆให้กับทีมกรรมการเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นไงบ้างพี่หลิว ได้คำแนะนำไปเพียบเลยไหมดีไหมคะพี่หลิวครับ หลิวดีไหมลูก
ดีครับดีครับ
ดีครับสุดยอดมากเลยครับพี่หลิวโอเคงั้นรหัสมือรัวๆให้พี่หลิวเป็นกำลังใจให้เลยนะคะ เย้